เพิ่มผมได้ท่อนไม้ไผ่มาด้วยนะครับก็วันนี้ผมก็จะ ทำการ เก็บน้ำส้มผลไม้ไปด้วยนะครับผม หลังจากนั้นผมได้ทำการบากร่องนะครับลำไม้ไผ่นะครับ เพื่อว่าเราจะได้เก็บ น้ำส้มผลไม้ได้นะครับผม บริเวณรอยต่อตรงนี้ผมก็จะดินพอกนะครับระหว่างไม้ไผ่กับ ท่อปูนนะครับผม ตรงนี้ฮะเพื่อไม่ให้ควันออกทางนี้ผมให้มันออกทางปลายนะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงระหว่างตรงนี้ผมก็จะทำที่บากไว้นะครับเพื่อให้ น้ำส้มควันไม้ได้ไหลหยดออกมาครับ ตอนนี้ก็ไหลออกมาแล้วนะครับ นี่ครับ เป็นน้ำส้มควันไม้นะครับผม ตอนนี้ควันได้ดับหมดแล้ว นะฮะ แล้วก็ดินโปะไว้เพื่อไม่ให้ควันออกนะครับผม รอให้เย็นอีกประมาณพรุ่งนี้ตอนเย็นๆนะเราจะมาดูกันอีกทีนะครับผม วันนี้เราก็ได้เวลาแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดู เตาเผาถ่านกันนะครับว่าเราจะได้ถ่าน มากน้อยขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวตามมาลุ้นกันดู ก็เป็นเตาเผาเตาแรกนะครับที่เราเผากัน ก็ไม่รู้ว่า
เสร็จนึกว่า
ปริมาณถ่านนั้นจะได้มากน้อยขนาดไหนนะ
เสร็จ
เอายายเป็นเจ้าภาพหน่อย <laughs> เปิดกรุ
โอ้อ้าวโป๊ะเฉยๆโอ้ไม่กระโดดที่ดินโป๊ะจะดับมาถึงแล้วเนี่ย
<laughs> โปรเฉยๆครับ
เอาที่ดินแห้งไปโปะมานะ
ก็มันไม่ให้อากาศมันเข้าอะยาย มันต้อง เราลุ้นดูนะเดี๋ยวผมจะถ่ายไปด้วย
ดูแล้วมันยังร้อนอยู่มั้ง แล้วก็ปิดมันใหม่
ร้อนไหม ครับปิดมันเราดูลุ้นก่อน
ไม่ก็ว่าเอาที่ดิน
เดี๋ยวเรา
จุบน้ำอ่ะ
เปิดแล้วครับ
ครึ่งเดียวครับ
มาดูกัน โหขี้เถ้าเยอะมั้งยาย
ครึ่งเต่าเดี๋ยวมั้ง
โหไม่ได้ไม่เหลือเลยยาย
ได้ จัดไป หมดแล้วมั้ง
ปรากฏว่าไม่ได้ทานเลยขี้เถ้าหมดเลย
หืม
<laughs>
แต่มาตั้งเยอะแยะ
โอ้ทำไมเป็นอย่างนั้นน่ะ เป็นขี้เถ้าหมดนะครับ สรุปว่าไม่เหลือถ่านเลยเป็นขี้เถ้าหมดเลย
โอ้ท่อมันร้อนอ่ะ
ไม่รู้เป็นเพราะสาเหตุอันใดนะ
ทำไมอย่างนั้นอ่ะ
เพราะฟืนเราที่เรามาทำก็คือเป็นฟืนที่เบามากๆเลย นี่ครั้งแรกนะครับที่เผาถ่านแบบนี้
เผาที่ดินเนี่ย
บ่อวง
เราเผาที่ดิน
สรุปแล้วล้มเหลวนะฮะเนี่ย ไม่ได้ถ่านเลย เสียเวลาตั้ง2 วัน สรุปล้มเหลวนะครับ
เออดี
ครั้งแรกที่เราเผาถ่านบ่อวง
ก็คน
นี่ครับตัวยา สำหรับกำจัดวัชพืชในนาข้าวนะครับ เบนโปนี ตัวนี้น่าจะ มีผลข้างเคียงนะครับผมน่าจะทำให้สารก่อมะเร็งได้นะ ทำไมหญ้า ไม่ขึ้นในนาข้าวเขาใช้สารตัวนี้นะครับ อันนี้กำจัดแมลง สารตัวยากำจัดแมลงตัวนี้ เวอร์ตาโก อันนี้กำจัดหญ้า ตัวนี้กำจัด แมลง ยาตัวนี้ค่อนข้างจะแรงนะครับ คือในนาจะไม่มีกุ้งหอยปูปลาจะไม่มีเลยนะครับผม พอเจอสารตัวนี้ไปก็คือตายนะครับตายหมดเลย